แตกไหม มันไม่รักษาของมันเองไปอาบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะคะ นะเพิ่มเสียงแป๊บนึง
น่า
รถตำรวจดูไบนี่คือหรูเนาะ
สร้างโลกตรงนี้ใช่ไหม ก็ตรงนี้
อืมรถตำรวจสมัยก่อน
เกมกำลังเข้า มั้ง โอเค
อะไรนะแม่
คือผมคือผมไปหา Minecraft แท้มาเล่นนะทุกคน
ไม่ได้เรียกหรอกมันตื่นเองทุกวันเนี้ย
Minecraft แท้มันก็อัปเดตมั้งอะไม่รู้
ขอบคุณนะคะ
ตื่นตื่นมาก็มาอาบน้ำเข้าห้องน้ำแล้วนี่กลับไปก็ไปนอนต่อมัน
อัน อันนี้ท่าทางน่าจะใช่ของแท้มั้งอะไม่รู้
ไม่ไปวิธีใช่ไหม
ซึ่ง
ไป
โอ้โห
ไปซื้อน้ำยาล้างห้อง
ปิดจ้า
เออซื้อข้าวป้าดิ
ไม่เล่น ก็บอกว่าไม่เล่นไง
ป้าป้าไหนแม่ไปบิ๊กซี ทำไมมึงไม่ไปอ่ะอ้าว
โอ้โห เกลียด
กูว่าจะให้มึงไปดูเคส
ซื้อ
โอ้ย
โทรศัพท์ด้วยอะไรด้วย
น่าจะของปลอมมั้งอะ
เออบอกมันไม่มีขาย
มี
บอกรุ่นมันได้ไหม
ของปลอมมั้งไม่รู้
รุ่นกระจอกกระจอกไม่มีขาย
นะครับแท้มั้งอะไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมา
เออะไรนะ
เอาค้าง
มันคือเออะไร
อย่างเนี้ย
ซัมซุง
ซัมซุงก็ไหน
ไม่ใช่อะไรวะ
เอา
ออปโป
มือเผลอกดออกเกมอีก โอ้ย
เออเนี่ยดูกล่องทูทู
มา มันก็เขียนคำว่า Minecraft นะแต่ว่าทำไมมันมี
จะไปซื้อของบิ๊กซี
ไฟหน่อย
โฆษณา ขอลองปิดเน็ตแป๊บ
ซื้อพวก น้ำยาล้างห้องน้ำหรือจะน้ำยาล้างห้องน้ำห้องน้ำสกปรก
ได้แล้ว
เข้ากันอย่างเดียวไง
กำลังดาวน์โหลด
นี่เอาเอากล่องนี้เลย
ฮะ
อันนี้เครื่องไหน
นี่คือ
เอาเครื่องเดียวกันเหรอ
เออเครื่องเดียวกันนี่ดู เอส หนึ่ง ดูแล้ว
อ๋อวันเดียวกันเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
อ้าวค้าง
ทำไมอ่ะ
โอเคมาแล้ว
เธอคิดว่าอะไรอ่ะ
คิดว่าคนละคนละอัน
อืมทู
ไปเลย
เอสหนึ่ง เนี่ยเหมือนกันเดะเลย
แม่
อ้าว
ไหนนะตัวเครื่องมันล่ะ
นี่ไงตัวเครื่อง
อันนี้เครื่องใหม่เหรอ
อ่า
โอเค กำลังเข้านะ
มันไม่มีเคสนะครับพี่ระวังตัว
ซึ่ง น่าจะของ
ไม่ไม่อัน
ตัว
ปลอมอ่ะ
นี้มันเครื่องไอแว่นหรืออะไร
อันนี้คือ
ไม่ใช่เครื่องไอเว่นเครื่องไอเว่นอยู่นี่
อันนี้คือต้องปิดเน็ตเล่นนะ
ไหนล่ะ
ต้องปิดเน็ตเล่น
เอาไปไหนแล้ว
อ๋อ
เครื่องไอเว่นน่ะ
ไม่รู้
คุณต้องใช้นะเนี่ย
หน้าบ้านมั้ง
ถ้าเธอใช้แล้วเธอไปไว้ไหนล่ะ
โอ้โหทุกคนช้า
ไม่ก็วางอยู่ตรงเนี้ยสามเครื่องรอรับแอปอยู่ไง
อ๋อ อ้าว
แม่แม่แม่ไปให้หรือไปบิ๊กซีก่อน
เอานี่ไงมาแล้ว
เอา
โอ้ย
แอปมันเป็นแอปของไอ้ แก๊ปนะ
ซึ่งแล้วก็เล่นในโหมดของประจนภัย ซึ่ง ไม่น่าตั้ง
ร้อน
แบต
คือไว้ทำไมในตู้
นี่เป็นการกระโดด
ไม่ปั๊บรับสามแอปไงปั๊บวางไว้ตรงนี้แหละสามเครื่องเลย
ไม่ค่อยถนัดอ่ะ เงียบ
แล้วก็เอาไปขึ้นไปใช้เครื่องเดียว
เงียบ
ว้าว
ซึ่งเราซึ่งเราก็ต้องกดวิ่ง
โอ้แล้วกลางมันไม่มีเบอร์ด้วย
แล้วหน้าจอนี้มันสูงยังไง
ยังไม่ได้จับเลยก็จับเนี่ยแค่นี้แหละสามเครื่องอยู่เนี่ยไอฟิวดูดิ
เอ้ยนี่ไงบล็อก ของยังไม่มีป้า ว้า ของแท้จ้าแต่แต่ว่า
วางแค่วางเรียงมาสามแอปเนี่ยตรงเนี้ย
แต่น้องไม่รู้แต่น้อง แต่น้องไม่รู้ว่ามัน
สามแอปเนี่ยวางแค่สามแอป
มันเขาเขาปรับใหม่หรือเปล่าอ่ะ
น่าจะ
ขอออกก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปซื้อแล้ว
เต็งเต็ง น่าจะของปลอมมั้งอ่ะ
ป้าอะไรป้า
โทรศัพท์ป้าวางแค่สามเครื่องมันเป็นเครื่องของแอปแก๊ปมาไง
ระวังไว้ไหน
อะไรของป้าวะแม่งวางเองลืมเอง
แป๊บนั้นทุกคน ตั้งค่าแป๊บหนึ่ง
ก็ไม่ได้มีสายเองแอปแก๊ปเข้ากูก็ไม่ได้ว่ากูก็ไม่ได้จับนะกูก็เห็นวางอยู่สามเครื่อง
โอเค นี่แหละ
เนี่ย
Play
กูไม่ได้สนใจเครื่อง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ไทยโหลดโหลดมาเล่นดีกว่า
อะไร
Minecraft นะ
บอ
เอาไม่เล่นหรอ
ฟิล์มเอาของป้าไปแน่เลย
ไม่ได้เอาของป้าไป
อืมเฮ้ยกูไม่ได้ไว้ตู้
โอเคกำลังดาวน์โหลด อย่างไร
นี่ ไม่เห็นหรอก
อะไรนะ ใครเอาของน้องมาวางไว้เนี่ย
มันคืออะไร จูลี่
จูลี่
เฮ้ยไม่ยุ่ง
ไม่มีว่ะ
ล็อกเกอร์กู
เอ้า โอ้โห ทุกอย่างครบพร้อม
กูคิดผิดจริงๆกูซื้อให้เนี่ย
ไม่มันเครื่องของไอเวนไอ้นี่มันเครื่องนี้เครื่องใหม่นี่อยู่นี่
ก็นั่นแหละกูคิดผิดจริงๆที่ซื้อให้ มันจะได้มีใช้อยู่แค่สองเครื่องไง
อะไรของแม่
โอเค
เครื่องไอเวนหายใช่ไหม
เออ
เออ
ก็มันไม่น่าหายไงของแค่นี้ของใช้เนี่ย
มันวางอยู่แค่เนี้ยวางอยู่เนี่ยสามเครื่องอ่ะแอปเนี่ย
เสียงการทะเลาะกันต้องขออภัยด้วยนะทุกคน
สามแอปน่ะ
ไอเวนไหนมาวะ
ไปที่เครียด น้องอยู่ในใจนอกบ้านเลย
มีอะไรให้ไหม โอเคสร้างบ้านแล้วกัน
อะไรหรือ
เอ้าไอ้ห่าเอ้ย
เดี๋ยว เจอ
ไปบนบ้านเปล่า
แก๊ปมันมี มันยังไม่มีเข้าด้วย
ไว้บนบ้านเปล่า
เออว่ะ กูไปตากผ้าไปไว้บนบ้าน ไปถือไป
ดูหน้าแม่ดิ
อืม
หน้าแม่
กูไปตากผ้าอะไรนี้
เครียดแล้ว หน้าแม่เครียดหนักเกิน ตัวละครสร้างเอง
ฮะ
สร้างเอง
ไม่รู้
อย่าไป กูอยากจะเลิก
ประตูอยู่ไหนอ่ะ
เจอยัง
เดี๋ยวละไปละแม่มึงจะไปไหนก็ไป
<laughs> ว่าแล้ว
เฮ้ย แม่เครียดแล้ว
ก็ต้องเอาขึ้นไปดิเพราะกูจะไปตากผ้ากูก็ต้องเอาขึ้นไปอีกเลย
แม่อย่าเครียดนะ
บอกพี่เจเปอร์บอกว่าบน
เพราะว่าไอ้เพราะว่า
เงียบ
บ้านยัง
ไอ้แก๊ปมันไม่มีเสียงเตือนแอปมันไม่ดังมันต้องคอยดู
ป้า
แต่สองเครื่องมันมีแอปมันดัง
ป้า ดีนะแม่
กูลืมอ่ะ
แม่ใจเย็น กระจก
อะไรป้าจะให้เครื่อง
มัน มันน่าจะทันสมัยมั้งอะไม่รู้
แม่ป้าจะให้แม่ไปทำอะไร
มันเล็กเลยป้าคนละรุ่น
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
เธอก็มั่ว
เงียบเงียบ
ไม่อันนี้คือเครื่องนี้ที่เธอซื้อมาให้ใหม่ไม่ได้
ไม่ใช่แต่ว่ามันเท่ากันไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ไม่เท่า
โอเค
วันนั้นจะบอกว่าซื้อเคสอะไรหน้าจอ
ซึ่งถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่า
หน้าจอนี่บอกว่าให้เอากล่องไปดูว่ารุ่นนี้
ว่าพี่หล่น พี่หล่นไหมคะแบบนี้คล้ายๆของแท้ได้ไงเดี๋ยว
มันไม่เท่ากันหรอก เดี๋ยวยังไงงง
เดี๋ยวบอกวิธีตอนวันเสาร์หน้านะ
โอ้กูรู้แล้ว กูไม่งงเอากล่องมา
เออ เออบอกให้แม่เอากล่องไปเนี่ยเป็นรุ่นนี้
หาที่พื้นว่างๆแป๊บนึง
แล้วแมวตัวนั่นไปไปลองใส่ได้ใช่ไหม
แล้วรุ่นนี้มีไหมเออแค่นั้นแหละ
อันนี้ฝั่งนี้
ครับอังซื้อหนมไปเด้อ
ถ้าไม่ได้ก็เอามาคืนได้ไหม
เงียบ เงียบ
เพราะว่าเครื่องมันมันติดแอปอยู่ใช้งานอยู่
เงียบ เงียบเงียบอุ้ย วางผิด เงียบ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  เงียบเงียบ เงียบ โอเคเงียบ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 
แต่ว่า ฟิล์มฟิล์มเขาใส่ให้แล้ว
เงียบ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 
ใช่ไหม ดูแล้วมันเหมือนกัน
ดูยังบอกว่าฟิล์มมันร้อนนั่นแหละ
แล้วก็เอาเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
กูไม่ฝากนะมึง
เงียบเงียบ
กูรำคาญ
คืออะไร
สรุปไอ้เตอร์เตอร์ไปซื้อข้าวเองใช่ไหม
เออ
ตามไปที่นั่นนะ
อึ๊บซึ่งซึ่งมันอาจจะเล่นลำบากหน่อยนะทุกคน
ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปไปก่อนเลย
บอกแม่มันบอกว่าตามมา
ซึ่งคือเราก็มาเล่นครั้งแรกนี่แหละ แต่คนที่ชวนนำก็คือ
ตามไปมา
อาร์มนะทุกคน
แม่
ทำไมอ่ะ
ตามแม่ไปจริง
มันไม่เข้าไปหรอก
อึ๊บ ต่อไปประตู
เอ้ามันเคยวิ่งตามกูกูไปถึงตรงหัวโค้งวิ่งตามกูยังกับหมาตามยันนู่น
โอ้แม่
รู้ไหม
มันเป็นหมาใช่ไหม
อืม
โอ้
โอ้บล็อกนี้สวยนะเนี่ย
กูมารยาให้มันเห็นแม่ไง
มันโดนป้าถีบออกไปดู
ฟูไม่เอาป้าอย่าถีบฟู
แม่รีบไปไหนอ่ะ
เงียบเงียบ
ป้าแม่รีบไปไหนอ่ะ
วิ่งหนีไอ้ที่
เว้ยวางผิด
เจอครูตามมานะ
ข้าวมาสองถุงนะมึงถามแม่มึงแล้วว่า ไม่ขายใช่ไหมพวกนี้
ไม่ขาย
เออไม่ขายก็เอาข้าวสองถุง
ทำไมทำไมทำไมมันดูมันดูคล้ายๆเออ พี่เจเจวีจัง ก็คือ กระจกคือตาปากคือประตู โอ๊ยวางผิดอีกแล้ว สงสัยสงสัยต้องให้อาร์มช่วยเล่นซะหน่อย เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาไฟแป๊บหนึ่งนะ ไหนนอกไฟ ไฟ ไฟมันอยู่ไหนวะ ชาตินี้จะหาเจอไหมวะเนี่ย ดูครั้งเก็บของก็ได้ปะ เฮ้ย ชอบใช้ธนู
เป็นอะไร
พี่เปอร์ไหมครับไหมครับเนี้ย
ใช่ยัง
แอบมายิง
กูบอกเยลลี่อย่ากินนะกินไม่ได้นะ
ทำไมหรอ
ของผู้ใหญ่
มันใส่ มัน มันผสมอะไรไปบ้างอะ หน้าไม้
ของผู้ใหญ่ ไม่รู้ดิผมเปิดกล่องมาจะดูของ
ปิ้ว โอ้ ของดี ชอบใช้ธนู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เจ
เฮ้ยข้าวเนี่ยเอาเบญจรงค์มานะ
ว้ายวางผิดบล็อก
เพราะว่าเรามันขึ้นแล้วยังไม่ลาเพราะมันลามันขึ้นต้องเป็นเป็น
อะไรอย่าง
ลาได้แล้ว
โอ้ซึ่งการสร้างก็ลำบาก ผม เนี่ย มันตั้งค่าเปลี่ยนกันตรงไหนวะ
อาหารไม่เห็นอร่อยเลย
อะไรอ่ะ อ๋อ กะกะว่าจะเปลี่ยนตัวซะหน่อย ตัวอะไรบ้าง
อะไรครับ
โอเคไม่มี ไม่มีนะ เออ
ปลากระป๋องกระป๋องเดียวนะมีสับปะรดชมพูนะ
เงียบ
ตอนผม
อ๋อ
นะน้ำมันขวดหนึ่งข้าวสอง ผมมาทำเยอะเดี๋ยวแม่มันบ่น
ต้องหาอะไรมา มาไว้ขุดไวๆอ่ะ
ไปตักข้าวก่อน
มีที่แบบจะขุดไวไหม คือบ้านหลังนี้คือต้องใช้สองคนช่วยสร้างนะ
พี่โม่
ก็จริง พี่เปิดชอบเกมตลอด
เวอร์ไป
โอ้โหแม่ง ไลน์แมนแม่งไม่มีเข้าเลยนะโอ้โห
ซึ่งถ้าสร้างหลังบ้านแบบนี้แบบหลังจริงก็คงใช้เวลานาน เงียบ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  อยากได้ไมค์ครับแท้มากกว่าไมค์ครับอะไรเนี่ย ดูแป๊บนึงนะว่า
แค่สามร้อยห้าสิบ
มีเจ้าหุ่นทดลองไหม อ่ะมี
ทีนี้แม่งตังเข้า Shopee อย่างเดียว LINE MAN ไม่เข้า Grab ไม่เข้า Grab ไม่มีสักออเดอร์เลย เล่นการพนันเหรอ
แป๊บนึงนะ
ไอ้อ้วนเล่นการพนันเหรอ
หันว่าหรอ ยิงตม
เอาตังค์รีบตังค์ไป
แหละใช้งาน
เป็นเหี้ยตัว
อันนี้ไข่สีแดงไข่สีอะไรนะ สีนก
อะไรคือการที่ตัวใหม่มาตอนที่กูซื้อไอ้ไอ้เหี้ย
ไข่ คิดอะไรดีๆออกแล้ว แป๊บหนึ่ง วางวาง ไปใส่ตรงนั้นน่ะ เงียบ มีพื้นที่เหลืออยู่ เหลืออยู่เยอะนั้นน่ะ มืดแล้วแฮะ เฮ้ยซอมบี้มาแล้ว ว้า เจ้านกน้อยจะบินไปไหนมาให้ข้ากินเจ้าสักทีหนึ่ง เงียบเงียบเงียบ งั้นเราเป็นแทนนี้แล้วกัน เนี่ยไฟอ่ะนี่ไง เงี้ย ไม่เอาไม่เอาไฟนี้ เอาเป็นไฟ อันนี้ละกัน เดี๋ยวพลังวงจรเนี่ยเดี๋ยวจะให้คล้ายๆบ้านผีสิงแล้วกัน ที่จริงก็อยากสร้างร้านอาหารเป็นจอรี่บี ดิงดิงดิง ดิงดิงดิง ดิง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  มีเอ้ย creeper อึ๊บอึ๊บอึ๊บ รีบสร้างซะแล้ว เงียบเงียบเงียบ เงียบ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  ไอซียู อยากโหลดมอดมอดไอ้เจ้า Final Freddy อะ แต่แต่ไม่รู้ว่าแอปแอปมันจะอยู่ที่ ไม่มีเนาะ กระจกต้องเยอะๆหน่อย โอเค
ครับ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 
เงียบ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 ว้า
ไม่ไม่มันได้เฉพาะจันทร์ถึงพฤหัส เออ ใช่ใช่
โอ้โห ต้องหาอะไรมาเป็น พลังงานวงจรอ่ะ ยิบ
เนี่ยพี่พา
สุภาพบุรุษสุดซอยจะจะออกมาในวันเสาร์นะทุกคน
โอ้ยนี่คอมพิววอโต้เลยนี่
ซึ่งตอนตอนไหนมาแล้วนะ แต่ว่ามันจะไม่ออกใน YouTube มันจะออกในแอปนะ
สวัสดี
แอปวันสามสิบเอ็ด
แม่แม่แม่ที่ไหนวะ
นี่ไงเพื่อน งง
ฮะ ไม่ต้องไม่ต้อง อยากลองโหลดมาครับเมอร์เดอร์มาเล่น
ไป
ซาฟาเปียง
พักอยู่มา
ฟาเปียง เปื้อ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 ให้เปื้อเปื้อเปื้อ
เฮ้ยที่ชาร์จแบตไหมที่ชาร์จแบตอยู่ เฮ้ยที่ชาร์จแบตอยู่
ของมาชาร์จไอ้เจ้าชาร์จ
ไม่ อัปเดตแล้วเหรอวะ ไอ อัปเดตก็ไม่บอก พลาดหลายจุดเลยเรา สุดแรงค่ะ จิตใจคุณโสกโปรกมาก สุดใจครับว่า จิตใจคุณโสกปรกมาก เงียบ เวลาว่าง เงียบเงียบ เงียบ เวลาวางกระจก เงียบ แล้วก็ สวัสดีครับผมชื่อไว้ครับ ว้า เนี่ย เนี่ย ก็วาง วาง วาง เรียบร้อยไม่พลาดไม่พลาดอะไรตรงไหน นี่ มันจะอยู่อะไรบางอย่างแต่ก็คิดไม่ออก อยากลองไปประตูสวรรค์บ้างอะ เตียงสีแดง ชุด เงียบ
อันนี้มันกลับไปเล่น
เงียบ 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 เอาเป็นหน้าไม้แล้วกัน เอออังโล่ด้วย อุ้ยแบตเหลือสิบต้องรีบสร้างแล้ว เงียบ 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 โอเค เรียบร้อยต่อไปก็สร้างเตียง โอเค ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมี อี พี ใหม่ในวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ซึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ